ผลเสีย รักษา ปวดเข่าที่คุณไม่เข้าใจและบอกเลยว่าคนปวดส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ กลัวการผ่าหาหมอซัน วันนี้ครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าแล้วคุณเป็นข้อเข่าเสื่อมครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงผลเสียครับของการที่คุณรักษาและคุณไม่เข้าใจครับ และคุณก็ยังรักษาไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้อาการปวดบางครั้งคุณเป็นมากขึ้น หรือบางครั้งคุณรักษาช้าจนเกินไปรักษาผิดวิธีทำให้อาการปวดมันมากขึ้น หรือบางครั้งคุณทำแล้ว แล้วคุณพออาการเริ่มมาดีขึ้นทีหลังแต่บางทีมันก็สายเกินไปแล้วที่คุณจะหายปวด วันนี้ผมจะมาแชร์มาเตือนบอกกันให้คุณเข้าใจกับไลฟ์ไลน์นี้ที่คนตั้งใจฟังแล้วคราวนี้ถ้าคุณมีอาการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมผมบอกเลยครับว่าคุณจะรู้เลยว่าคุณจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว และขอบคุณคนไข้หลายคนที่วันนี้มาเขียนเคสตัวอย่างให้ทุกคนเข้าใจใครเข้ามาแล้วผมขอหัวใจมารัวๆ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 ฮะอ่าขอดูหน่อยได้ไหมฮะอยากดูด้วย ขึ้นไหมฮะขึ้นไหมฮะ
ขึ้นค่ะ ขึ้น
ขอดูนิดนึงนะ
ขอดู
โอเคแล้วมันจะขึ้นให้ดูใช่ไหมฮะอ่า
ค่ะ มันจะขึ้นตรงนี้ค่ะ ถ้าใครเม้นต์มาค่ะ
อ่ะโอเคครับทุกคนฮะใครเข้ามาแล้วขอหัวใจมารัวฮะเอาแล้วแล้วทีมงานต้องคอยจับอย่างนี้เลยเหรอฮะไม่ต้อง
ตรงนี้ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ เดี๋ยวทีมงานต้องอินเสิร์ตรูปไงค่ะ
อ๋อโอเคเออใช่อย่างงั้นดูดูงั้นดูอันนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะถ้างั้นอ่ะ
ได้เหรอคะ
ดูซิดูซิเข้าหรือยังตึ๊ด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 ใครเข้ามาแล้วขอหัวใจมารัวครับขอหัวใจมารัวภาพชัดเสียงชัดไหมฮะทุกคนนะมา
เสียงชัดและสบายใจ เสียงชัด
ไม่ขึ้นหัวข้อให้ฮะ
ไม่ขึ้นหัวข้อเหรอคะ ทำไงดีคะ
ลองแก้ตรงนี้ก็ได้ฮะได้ไหมฮะน่าจะได้แล้วนะ
เครื่องเครื่องอาจารย์แก้ได้ค่ะ เออจริงไม่ขึ้นหัวข้อจริงด้วยค่ะอ๋อ
อ่ะมาทุกคนฮะใครยังอยู่กันบ้างฮะตอนนี้มาฮะ
โอ้ดึกมาก
ดึกมากฮะตอนนี้มาฮะมาฮะโอ้โหโอเค welcome back ครับสวัสดีฮะฮะขอบคุณคุณอรวรรณมากๆเลยนะมันจะพูดกับคุณยังไงนะก็วันนี้ฮะไม่เป็นไรฮะความตั้งใจเราเกินร้อยฮะไม่รู้ฮะเราเชื่อว่าคนที่มาฟังเราถือว่าโชคดีฮะเรารู้ว่าใครฟังวันนี้อ่ะใครเข้ามาแล้วขอหัวใจมาเลยแล้วก็
แม่คุณอรวรรณ คุณอรวรรณมาก
say hello say hi แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปอ่ะเมื่อกี้นะขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะนี่เป็นไรได้โอกาสเปลี่ยนความหล่อเลยทีเดียวนะอ่ะทุกคนฮะวันนี้ครับถ้าคุณเป็นอาการปวดเข่าครับแล้วคุณรักษามาเยอะอ่ะฟังฮะคุณอะไรก็ต้องฟังฮะมา ภาพชัดเสียงชัดนะฮะ
ภาพชัดเสียงชัดรอบนี้เสียงชัดแล้วค่ะดีใจอืม
โอเคฮะเอาอันแรกเลยฮะ คุณลองทีมงานนะขึ้นภาพเลยฮะ
ขึ้นภาพเลยนะคะ
ภาพภาพเข่าสกอตเลยฮะดูฮะ
โอเคค่ะ
อ่ะ มา วันนี้ผมมีเคสเคสนึงให้ทุกคนดูครับ ให้คุณดูเขาจะได้ดูว่าจริงๆแล้ว คุณจะได้ต้องไม่ไม่ต้องเป็นเหมือนกับคนไข้รายนี้โอเคไหม คุณจะได้ไม่ต้องเป็นไปเหมือนกับคนไข้รายนี้ อ่ะ ดูเป็นยังไงภาพ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เชิญฮะ
<laughs> ภาพนะคะ
ใหม่ทั้งคู่ฮะทุกคนนะใหม่ทั้งคู่ฮะ มา ขึ้นไหมฮะ
อ่ะขึ้นแล้วค่ะ
นี่ฮะ อ่ะดูฮะ
อืม
คุณเห็นอะไรจากภาพนี้บ้าง ใครเห็นอะไรพิมพ์มาเลยครับ คุณเห็นอะไรขาของคนไข้คนนี้บ้าง คนไข้คนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะมาจากจังหวัดทางภาคเหนือน่าจะเป็นจังหวัดเลย คนไข้มีอาการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมมาหลายปีมากๆนะฮะ รักษาก็คือปวดก็เคยไปกินยาแก้ปวดนะ ไปทายาแก้ปวดนะ ไปฉีดยาแก้ปวดนะฮะ แล้วก็คืออาการปวดไม่เคยดีขึ้นเลย ฉีดไปฉีดมาล่าสุดมีปัญหาเรื่องเข่าเริ่มหลวมครับ แล้วก็เดินเริ่มลำบากครับ อาการเริ่มเดินเซขาเริ่มโก่ง และนี่คือสิ่งที่คนไข้เกิดขึ้นกับคนไข้คนนี้ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีครับ แต่ถ้าเรื่องปวดเข่าตั้งแต่ครั้งแรก วันนี้ฮะ คุณต้องไม่ใช่เหมือนคนไข้รายนี้ ใครเห็นอะไรผิดปกติในคนไข้รายนี้บ้างครับ คุณพิมพ์ไว้หน่อยฮะ อ่า คุณอรันบอกว่าขาลีบใช่ไหมครับ ถูกต้องฮะ สุดยอด เห็นไหมฮะว่ากล้ามเนื้อนะฮะ มีการลีบเกิดขึ้น คุณลองสังเกตกล้ามเนื้อต้นขาครับ จะมีมีเหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนอารมณ์เหมือนคนอายุเยอะ แล้วเหมือนกล้ามเนื้อไม่ได้ขยับ กล้ามเนื้อมีการลีบ เห็นไหมเห็นไหม และเข่าดูค่อนข้างบวม แล้วถ้าสังเกตดีๆจริงๆ คนนี้ถ้าให้ยืนตรงครับ ขาคนไข้จะโก่ง บอกเลยเคสนี้ขาโก่งด้วย วันนี้เรามาดูซิว่าเราได้บทเรียนอะไรจากคนไข้รายนี้บ้าง ใครอยากรู้บ้างฮะ พิมพ์ว่าอยากมาฮะ ใครอยากรู้บ้างฮะ พิมพ์ว่าอยากมาฮะ วันนี้คุณได้บทเรียนอะไรจากตรงนี้บ้าง อ่า แสดงมันไปทางนั้นเยอะ
ค่ะอืมใช่อืม
ใช่ไหม อืม
เนี่ยขึ้นต้องสองห้า
เออ เพราะฉะนั้นนะฮะ วันนี้หมอซันมาเตือนแล้วนะ หมอซันมาบอกแล้วนะ
โอ้จริง
นี่คือคุณต้องระมัดระวังนะ สองปีกับคนไข้รายนี้ที่รักษามาแบบไม่มีความเข้าใจ วันที่มาสมาฝังเข็มขั้นสูงกับหมอซันวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนไข้คืออะไร ผมทำให้คนไข้ เย้เบาปวดฮะ แต่กล้ามเนื้อไม่มา คุณเก็ตปะ คนไข้เบาปวดจริงฮะ แต่ยังมีภาวะอ่อนแรงอยู่ เรามาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้รายนี้ที่ทำให้คนไข้รายนี้ทำให้อาการปวดมันไม่หายหรือยิ่งรักษาแล้วมันยิ่งแย่ แล้ววันนี้ผมบอกคุณเลยนะ คุณรีบรักษานะฮะ ก่อนที่คุณจะเป็นเหมือนคนไข้รายนี้นะ เพราะเนี่ยเอออย่างล่าสุดอ่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนสบายใจได้แล้วใครเป็นเหมือนเพื่อนอะไรนี้นะ วันนี้ล่าสุดวันนั้นคุณอรยอยู่ในไลฟ์นั้นเนาะผมประกาศบอกโลกไปว่าใครที่แบบและปรากฏว่าผมก็ไปถามเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเอ่อโรงงานเกี่ยวกับงานวิจัยว่ามันมีตัวไหนที่ทำให้ช่วยคนไข้กล้ามเนื้อมันสามารถกลับมาได้ไวไหม ผมเจอแล้วนะทุกคนแต่ว่าผมขอทำ research ของผมหน่อยนะฮะขอทำงานวิจัยกับตัวกับกับคนไข้ผมก่อนว่ากินแล้วกล้ามเนื้อมันขึ้นมาจริงเพราะว่าอเมริกามันมีตัวนี้มันช่วยได้จริงๆเออตบมือให้หมอซันนิดนึงฮะ โคตรดีใจเลยฮะ เออจริงๆนะเอ็มจริงๆนะคือคือคือวันนั้นเพิ่งประกาศไปแล้วก็ปรากฏว่าเพิ่งไปร้านไปโรงงานล่าสุดเมื่อวานแล้วเฮ้ย
อืม อืม
มันมีตัวนี้จริงๆแต่เมืองไทยมันยังไม่มีไม่มีใครทำนะแล้วก็มีการทำคือเป็นแบบในโรงพยาบาลใหญ่ๆนะฮะอ่ะไปต่อฮะ แต่วันนี้พอยต์สำคัญคือไม่ได้เป็นการเรื่องเพิ่มกล้ามเนื้อแต่พอยต์สำคัญวันนี้ที่ผมจะบอกผลเสียของการที่คุณรักษาผิดและคุณจะเหมือนคนอะไรนี้คุณจะต้องมาเจออีกใครอยากดูพิมพ์ พิมพ์ว่าอยากมา ใครอยากดูพิมพ์ว่าอยากมาฮะ เอ่อจำตัวเลขไม่ได้ประมาณรุ่นประมาณห้าสิบหรือหกสิบปีฮะน่าจะมาไม่เกินเจ็ดสิบไม่ถึงเจ็ดสิบประมาณหกสิบปีได้ครับคุณอรวรรณเคสนี้ฮะอ่ะ นะครับมา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอ่ามาโหนี่เยอะมากโหตอนฟังนี้เยอะมาก ปัญหาคืออะไรครับ คนทั้งวันนี้เนาะมีปัญหาเรื่องการปวดเข่า แล้วก็ตอนนี้มันปวดเข่าแล้วเกิดคันเข่าอักเสบ ทุกคนคำคิดตามความผมนะ คนไข้ไปฉีดยาในเข่า นะครับเอาว่าผมไม่ผมไม่รู้แล้วกันว่ายาอะไรเพราะเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ายาอะไรแต่หลังจากที่ฉีดยาไปปรากฏว่าเข่าบวมเป่งแล้ววันสองวันก็จะเดินไม่ได้ และมันเหมือนจะเบาปวดแต่ก็สับแล้วก็กลับมาปวดใหม่ใครเป็นแบบนี้บ้าง มันเหมือนจะเบาปวดนะแต่มันก็กลับมาปวดใหม่แต่วันที่ปวดปั๊บหลังจากที่ฉีดเดินไม่ได้เลย วันนี้คุณทำความเข้าใจตามที่ผมจะสอนให้คุณนะเดี๋ยวผมจะมีสรุปเป็นไลฟ์ใหญ่อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นเข่าของคุณ อาการเข่าเสื่อมมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งปวด อันที่สองเสียงอันที่สามเสียวอันที่สี่ปวดบวมแดงร้อนเพราะมันมีการอักเสบมันมีการเกิดการอะไรครับสีกันของข้อเข่าคุณนึกภาพปะมันมีการสีกันของข้อเข่าพอมีการสีกันนะมันก็เลยเกิดกระบวนการอักเสบอันที่ห้าสัมพันธ์กับท่าทางบางอย่างเช่นขึ้นบันไดลงบันไดนั่งกับพื้น คีย์ประเด็นคือว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องการปวดเข่า ขอบคุณทีมงานมาก อันนี้ฮะแล้วมันเกิดการอักเสบแล้วเข่าเกิดการบวม ทุกคนคิดท่าตามผมนะ แล้วเวลารักษาคนเป็นยังไงโอ๊ยปวดปวดปวดไปปวดปวดปวดมากหมอทำอะไรก็ทำ ปรากฏว่าก็ไปฉีดเข้าไปที่เข่า คุณนะคุณท่านนะสมมุติตอนนี้คุณกำลังเข่าบวมเหมือนแค่คนนี้แล้วคุณฉีดเข้าไปในเนี้ย ผมถามฮะ ในที่เนี้ยมันมีสเปซของมันสเปซแปลว่าช่องว่างที่มันแคบอยู่พอคุณไปฉีดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเข่าก็จะมีการบวมเกิดขึ้นเป่งเกิดขึ้น แล้วช่องเนี้ย ผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน ผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน สมมุติว่าคุณมีกระป๋องน้ำแล้วคุณอัดน้ำอัดลมเข้าไปอัดแก๊สเข้าไปความดันน่ะมันสูงขึ้นไหมแต่กระป๋องมันเท่าเดิมนึกภาพปะ ใครทันผมบ้าง ปริมาตรที่อยู่ในนั้นมันเท่าเดิมแต่เราอัดความดันเข้าไปสูงขึ้นเพิ่มปริมาตรเข้าไปสูงขึ้นแต่ช่องมันมีแค่เนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คุณลองสังเกตถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดบวมแดงร้อนที่เข่าแล้วคุณไปฉีดเข่าผมกล้าท้าเลยอาการปวดคุณมากขึ้น ใครทันให้ผมสื่อสารบ้าง เพราะมันกำลังอักเสบอยู่แต่คุณไปฉีดแล้วสเปซมันไม่มีที่ช่องว่าง ทันไหมทุกคน ทันไหม ถ้าทันพิมพ์ทันไหมให้หน่อย ช่องมันมีแค่นี้เข่ามันก็มีอยู่แค่นี้ของมันเนี่ยแล้วคุณอักเสบอยู่ บวมเป่งอยู่ไปฉีดเข้าไปอีก ไม่รู้จะฉีดอะไรก็แล้วแต่จะจะฉีดนู่นนี่นั่นโน่นอะไรของคุณอ่ะผมจะให้หมอซันมาบอกตอนนั้นโอเคจะเป็นฉีด พี อาร์ พี ฉีดสเต็มเซลล์ฉีดสเตียรอยด์ฉีด หรือฉีดน้ำหล่อลื่นในช่วงจังหวะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะปวดมากกว่าเดิมเป็นสิบเท่าเป็นร้อยเท่า เพราะสเปซมันมีแค่นั้น ทันผมไหม นี่เตือนแล้วนะ แต่หลักการที่ถือว่ามันเกิดกระบวนการอักเสบคุณลองสังเกตดิ ในนี้ผมก็เชื่อว่าถ้าคนฟังคุณถ้าคุณดูดออกมาคุณจะเจอน้ำเหลืองๆอยู่เป็นน้ำเหลืองๆซึ่งเป็นน้ำที่เกิดจากกระบวนการอักเสบ แล้วอาการปวดคุณจะเบาลง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในเฟสของการปวดบวมแดงร้อนไม่ใช่ฉีดอัดเข้าไปเพราะสเปซมันไม่พอ อย่าว่าแต่อย่างนั้นอย่างงู้นเลยบางคนแค่ปวดนิดหน่อยแล้วคุณไปฉีดแล้วคุณลองเสร็จว่าเข่าเข่าคุณบวมขึ้นแสดงว่าอะไรคุณจะปวดมากขึ้น ใครทันบ้างพิมพ์ พิมพ์ว่าทันไหมหน่อย ใช่ถูกต้องหมอเอบอกเป็นแรงดันใช่ แรงดันที่มันสูงขึ้นในข้อเข่าที่มันมีอยู่แค่เนี้ย มันจะทำให้คุณมีอาการปวดจาก pressure หรือความดันที่ในมันสูงมากขึ้น วันนี้คุณต้องกลับมาถามฉันตัวเองก่อนว่าคุณอยู่ใน stage ไหนของอาการปวดเข่าเข่าเสื่อม คุณ get ที่ผมไหม คุณ get ผมไหม มันมีอยู่ภาพหนึ่ง มันมีไหมภาพอันหนึ่งที่พี่ส่งไปเข่าบวมเป่งทั้งขามีปะ มีปะไม่มีไม่มีไม่เป็นไรนะครับมีปะ
อืมอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เอออันนี้แหละครับอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนกันนะ
เหมือนกันค่ะ
อ่ะอันนี้แหละฮะอ่ะทุกคนดูฮะ ถ้าเอาชัดๆคือเคสนี้ฮะ ใช่ไหมใช่อ่าใช่ เห็นไหมฮะเคสนี้เกิดอะไรขึ้นกับเข่าของเขา แล้วคุณเห็นไหมว่าความบวมมันเป่งขนาดไหน และความบวมมันเกิดอะไรขึ้นมันเซาะลงไปข้างล่าง คุณทันผมไหม ไม่ใช่นะ คุณกำลังมาผิดทางหรือเปล่า ในเฟสของกระบวนการอักเสบคุณต้องหยุดกระบวนการอักเสบก่อน แต่ถ้าสมมติคุณบวมแดงร้อนขนาดนี้แนะนำคุณต้องดูดน้ำออกแต่ไม่ต้องมาหาหมอซันนะหมอซันดูดน้ำไม่เป็น อันนี้พูดกันตรงๆถึงแม้ว่าผมจะรู้ตำแหน่งว่ามันดูดตรงไหนยังไงผมเคยทำตอนสมัยเรียนก็ตามแต่หมอซันก็จะไม่ทำเพราะรู้ว่า ถ้าเราทำผิดคนไข้จะเจ็บมากกว่าเดิม คือมันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทำอย่างนี้ดีกว่า เคลียร์ไหมทุกคน เก็ตไหม ถูกใช่ขอบคุณมากคุณตะวันถูกต้องฮะ space มัน space มันมีแค่นั้นฮะมันจะยิ่งเจ็บมากกว่าเดิมฮะคนไข้จะเจ็บจากการที่ฉูกฉี่เข้าไปฮะเพราะความดันมันสูงขึ้นฮะ อันนี้ผมผมเจออาจารย์หมอซันเจอคนไข้ปวดเข่าประมาณสี่น่าจะประมาณสี่ถึงห้าพันกว่าเข่ามาแล้วนะถ้าเป็นคนก็จะประมาณสามสี่พันคนแล้วอะ มันก็เลยเห็นเคสที่เยอะมากๆไงฮะ เก็ตปะแต่มันไม่ต้องให้ผมดูดน้ำออกนะผมทำไม่เป็นนะ ถึงแม้ผมทำเป็นผมก็ไม่ทำเอางี้ดีกว่าเพราะผมรู้มันมันดู harm คนไข้นิดนึง เก็ตอันนี้ผมเคยทำตอนสมัยอยู่ต่างจังหวัด เคลียร์เนาะ วันนี้คุณอยู่เฟสไหน แต่ถ้าสมมุติคุณกำลังปวดเข่าเบื้องต้นอ่ะเริ่มปวดแนะนำกินยาแก้ปวดก่อนเลยง่ายสุด ถ้าคุณไม่กินคุณไปกินยาทาแก้ปวดก็ได้ เก็ตปะ เก็ตปะ แต่ถ้าสมมติคุณอยู่ในอันนี้ถ้าคุณอยู่ในเฟสที่มันปวดมากๆคุณไปเคลียร์ความปวดให้จบก่อน ใครโอเคพิมพ์โอเคมาฮะ ใครโอเคพิมพ์โอเคมาฮะ ทันนะอันนี้ทันนะ get ค่ะโอเค get ค่ะ get ค่ะโอเคครับขอบคุณมากเลยฮะ get ไหมฮะ get ค่ะ get ค่ะโอเคนะฮะโอเคฮะ เคลียร์เนาะ ทีนี้ฮะถ้าคุณเมื่อกี้ผมบอกมีห้าอาการเนาะเมื่อกี้คือ stage สี่ space มันแคบถ้าคุณแค่ปวดนิดหน่อยมีเสียงมีเสียวคำถามครับกลับมาที่อาการปวดเข่าคุณเกิดจากอะไร อาการปวดเข่าเกิดจากที่มันฝีกันถูกไหม นี่ไปไหนแล้ว เกิดการฝีกันในเข่าแบบนี้ ถูกปะ เกิดการฝีกันเพราะทำไมมันฝีกันเพราะน้ำในเข่าคุณลดลงตามอายุที่มากขึ้น ถ้าถามตัวเลขต้องถามคุณอรวรรณนะฮะจำตัวเลขไม่ได้อีกแล้วตัวเลขมันเยอะเหลือเกินกันด้วยใจอ่ะก็คือถ้าอายุมากกว่ากี่ปีนะ
คุณร้อน
หกสิบปีไหมจะเกิดเป็นเข่าเสื่อมได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะจะประมาณนี้แหละ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดมีการเสียงก๊อบแก๊บ คำถาม เสียงก๊อบแก๊บที่คุณต้องทำคุณทำยังไงฮะ ทำยังไงฮะ คุณก็ต้องไปเติมน้ำในเข่า ถูกไหมบางคนจึงไปฉีดไง อ่ะน้ำหล่อลื่นก็ว่าไปเอออันนี้ก็ดู make sense แต่บางเคสก็ยังมีอาการอยู่ บางคนอาจจะไปกินกลูโคซามีน อ่ะก็ make sense อีกเหมือนกันเพราะมันเป็นตัวน้ำในข้อเข่า นะ
อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ
เพราะเพราะจอนี้มันขึ้นอ่ะขึ้นแล้วใช่ไหมอ่ะโอเคมา
ค่ะ อืม
อ่ะ ผมอยากทุกคนดูภาพภาพนี้ครับอ่าดูนะคุณเห็นไอ้สายเส้นใหญ่ๆนั่นไหมครับ อันนี้คือ ยู ซี ทู ครับ อันนี้คือ ยู ซี ทู คนส่วนใหญ่บอกกิน ยู ซี ทู เหมือนจะดีแต่ว่าจริงๆแล้วองค์ประกอบคุณไม่ครบครับ คุณเห็นไอ้เส้นที่เป็นเป็นซี่แกนกลางแล้วเป็นซี่แยกๆๆๆออกมาไหมฮะ เห็นไหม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 ไอ้ซี่แยกออกมาเนี่ยคืออะไรครับมันคือโปรตีโอไกแคนครับ โปรตีโอไกในร่างกายคุณสมบัติของมันคือมีคุณสมบัติในการดูดน้ำเพราะฉะนั้นใครที่กิน Dr. Sun โฟร์ in วัน ต้องกินน้ำตามเยอะๆเพราะมันจะดูดน้ำเข้ามาในข้อของคุณ เสียงก๊อบแก๊บมันเลยลดลงเสียวมันก็เลยลดลงอาการปวดก็คุณก็เลยเบาลง แต่อย่างที่ผมบอกนะถ้าคุณอยู่ในเฟสของอาการปวดบวมแดงร้อนตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะ แต่ถ้าแค่ปวดนิดๆหน่อยๆโอเคมันช่วยได้เพราะมันมีคุณสมบัติของ ยู ซี ทู ซึ่ง ยู ซี ทู นี้เข้าไปใน absorb ในลำไส้เล็กมันสามารถจะไปกระตุ้น T cell หรือกระบวนการสร้าง เม็ดเลือดขาวที่มาทำให้อาการปวดของคุณลดลงผมเคยพูดอยู่ในไลฟ์นึงนะพอดีไม่ได้ส่งภาพให้กับทางทีมงานให้คุณหมอเอฟดู โอเคเนาะ เคลียร์เนาะ
ค่ะ
ทันไหมทุกคนเห็นค่ะเห็นค่ะ ช่วยได้จริงข่าวแล้วฟังเสียงก็หายไปตอนนี้วิ่งวิ่งไม่เจ็บเลยขอบคุณมากครับคุณอรวรรณ โคตรรักคุณอรวรรณเลย
คุณนะจริง
อ่ามาฮะ
ต้อง
เอ่อค้างค้างหน้า
ครั้งหน้ารีวิว
หน้า หน้านั่นไว้ก็ได้ครับ ครั้งหน้านั้นก็ได้ครับอันนั้นฮะกูโคซามินนั่นก็ได้ครับ
อันนี้เหรอ
อ่าใช่ครับ
อืม
ทุกคนฮะตลกดีนะฮะทุกคนนะอย่าว่ากันนะฮะ อ่ะหรือหลายคนบอกครับว่าไงฮะบอกว่าจริงๆแล้วกินกลูโคซามินอยู่ก็เหมือนจะดีนะแต่ดีไม่สุดอ่าจริงๆคุณอรวรรณก็เคยเป็นแบบนั้นถูกไหม วันนี้ผมก็จะมีคุณแม่ของคนไข้คนหนึ่งฮะนี่มาอีกแล้ว
ต้องต้องกลับไปแล้วเหรอ
ทำทุกอย่างจริง
ไม่เป็นไรค่ะ
หัวใจรัวๆให้กับลูกศิษย์ผมหน่อยฮะโอ้ยตายน่ารักที่สุดนะโอ้ยรัวๆผมลูกศิษย์ผมนะได้ได้ได้วางได้ปะวางได้ปะ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้เดี๋ยวขอ
ไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะใช่ปะ
ไม่ขึ้นคืออะไรคะ
มันไม่ขึ้นจอ
ใครไม่ขึ้นจอ
ไอ้กราฟกราฟนั้นมันไม่ขึ้นจอ
อ๋อมันต้องพับบิชโอเค มันขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
เริ่มรู้แล้วกดตรงไหน
เริ่มรู้แล้วค่ะเริ่ม
ตลกก็อันนี้ก็มาเรียนรู้เหมือนกันนะ
ทีมงาน ทีมงานก็ต้องเก่งขึ้นบ้างนะคะ
ทีม ทีมงานก็มาเรียนรู้เหมือนกันอ่ะ
ทีมงานจะไม่พัฒนาเลยมันก็ไม่ใช่
อ๋อมันสลับด้านนะไม่เป็นไรฮะอย่าว่ากันทุกคน
อืม อืม
คุณเห็นกราฟสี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 อ่ะตบมือก่อนนะตบมือ เห็นกราฟสีสีสีเทาไหมฮะสีเทาตัว
สวัสดีค่ะ
G คือกลูโคซามีนครับสีเขียวคือ ยู ซี ทู ของจริงนะผมเน้นครับว่าของจริงนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเห็นไหมครับว่าคนที่กิน ยู ซี ทู ครับ เอ่อเลเวลนะมันต้องอ่านกลับด้านเหมือนกันนะ level discomfort คืออาการปวดของอันเนี้ยมันดีขึ้น อย่างชัดเจนถ้าเป็นตัว ยู ซี ทู แต่ในของกลูโคซามีนมันดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วมันก็เริ่มคงที่คุณอรวรรณบอกคุณอรวรรณเคยกินเรื่องนี้อ่ะขอดูต้องขยับไหมอย่างนี้ป่ะขยับขึ้นไหม
โอเคค่ะ โอเคถูกต้อง
อ่าถูกไหมซึ่งวันนี้ผมก็จะมีคุณแม่นะ
คุณแม่ เมื่อกี้ตัว
เมื่อกี้คนไข้วันนี้เป็นคุณแม่ของคนไข้คนนี้นะซึ่งเป็นคุณหมอเอมนะตลกดีเนาะ
ไม่ไม่
ขำอ่ะ คือเอ็มนี่
ทำได้ทุกอย่างก็ทำทุกอย่าง
รักรักมากครับตอนนี้รักมากทำทุกอย่างจริงๆนะทุกคนนะเป็นลูกศิษย์หมอซันต้องอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ
ค่ะเราต้องแบบ
นะ
multitasking นะคะเราจะมาแบบเออเรียนไปอย่างเดียวไม่ได้เราต้องฟังก์ชันได้เราต้อง
อ่ะ อ่ะว่าไงอ่ะเดี๋ยวแชร์เรื่องคุณแม่ให้ฟังหน่อยเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นหน่อยอืม
เป็นแรงบันดาลใจคือคุณแม่เอมเนี่ยเขาก็จะมีภาวะเหมือนเขาปวดเข่าอ๋อโอเค
มันหลุดมันหลุด ทำไมก็กล้องไหน
อือหือ
เกี่ยวไหม
ไม่ไม่เกี่ยว
อ่ะอ่ะ
อืมอืมค่ะเอ็มต้องเอาอันนี้ออกไหมไม่ต้องอยู่อยู่กับกราฟไปอืม <laughs> อยู่กับกราฟไป ค่ะก็เรื่องก็อ่าคุณแม่เนี่ยค่ะเขาก็มีอาการปวดเข่าเนาะเขาก็จะแบบเขาชอบเดินเขาชอบจูงน้องหมาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะชอบเดินอืมทีเนี้ยเขาก็มีอาการปวดเข่าอ่าไปหาคุณหมอก็บอกเป็นเข่าเสื่อมนั่นแหละอืมเป็นเข่าเสื่อมก็เดินไม่ได้ทีเนี้ยพอเดินไม่ได้ก็แบบปวดคือเวลาปวดอ่ะจะปวดเอ็มก็ไม่ก็คือเขาก็จะปวดมากเนาะแล้วก็เหมือนเขาก็จะเวลาเดินไปไหนค่ะต้องคอยเหมือนจับพยุงอะไรอย่างเงี้ยต้องค่อยๆคือเดินแล้วก็บันไดอย่างเงี้ยก็จะแบบลงน้ำหนักไม่ได้อืมก็เป็นว่าต้องเหมือนจับราวอะไรเงี้ยแบบเทคน้ำหนักลงเยอะๆแบบเนี้ยไม่ได้ค่ะก็ไปหา อ่าก็ได้เนี่ยแหละไปหาคุณหมอมาก็อ่าวินิจฉัยเป็นเข่าเสื่อมอืมแล้วก็อ่าให้ยาเป็นตัวกลูโคซามีนเนี่ยแหละค่ะมาทาน
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อพี่นี่อยู่สิถูกอยู่สมิงก่อนมาก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
อ๋ออ๋ออ๋ออ่า
ที่ยูซีเหมือนเขาไปซื้อวิตามินน่ะเอ็มไม่แน่ใจมีคอลลาเจนอืมเป็น concept ก็คือเขาเข้าใจแล้วว่าเขาต้องทานคอลลาเจนอันนี้คือ concept เนาะ
อืมอืมอืม อืม อืม เป็นคุณพยาบาลนะทุกคนอืม
อืมเป็นคุณพยาบาลเขาก็จะแบบอ่านฉลากอะ <laughs> อย่างเขาได้ไปเขาก็แบบพอมันดีขึ้นเขาก็อ่านฉลากนะว่ามันแบบทำไมถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอ็มก็เจอตัวเนี้ยทันทีที่เจออะเอ็มรู้เลยว่าเอ็มต้องแบบตอนที่ร้อนออกมาเนี่ยก็คือแบบ pre-order แบบอันเนี้ยค่ะ <laughs> ก็เหมา <laughs> เอ็มก็ทำการเหมานะคะ
สั่งยังคะทุกคน
เอ็ม
ดรซันแคลเซียมฮะอย่าลืมนะฮะทุกคนแต่ยังไม่มานะยังไม่มานะยังไม่มาเดี๋ยวรอของก่อน
อีกตัวนึงเอ็มก็ทำการเหมา เอ็มก็ทำการเหมาไปก็คือ เราเรารู้แหละไม่คืออ่านเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนาะเขาจะรู้อาจารย์ทำงานวิจัยแบบ ปรับแล้วแก้อีก <laughs> หาสารสกัด <laughs> แบบ ละเอียดอ่ะเราก็รอแล้วแหละว่าเอออ่ะไม่เป็นไรเรารอได้ค่ะปรากฏซื้อให้คุณแม่ไปเขาก็ทานเนาะเขาก็เอ็มก็บอกแบบเออคุณแม่แม่ลองทานตัวนี้ดูคือแบบหมอซันก็เจอคนไข้แบบนี้เยอะอืมแล้วตัวเนี้ยแบบทานแล้วแบบโอเคอะไรเงี้ยเพราะคุณคุณอาจารย์เขาก็ให้คุณแม่ทานด้วยเหมือนกันเนาะเราก็อ่ะอืมรู้สึกว่าต้องเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ที่ทำให้แม่เรากลับมาเดินคล่องอืมแรกๆไปเขาก็แบบเหมือนถึงแบบอ่ะเขาก็ทานอยู่แล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ้ยอันนี้ลองลองต้องลองอันนี้อืมตอนตอนที่ไม่ขโมยแม่มากิน
เออ อ่า อ๋อตอนแรกตอนแรกยังไม่เชื่อไม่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 ก็ไม่เชื่อเหมือนกันอ๋อ
ไม่ไม่ตอนแรกไม่ได้ไม่เชื่อค่ะก็คือซื้อไปวางไงเขาก็ไม่เขาไม่เก็ตว่ามันต่างจากของเดิมยังไงเออก็คือแต่เราเราก็จะซื้อแบบแม่ไปอันอันนี้ทานนะอะไรเงี้ยอืมหลังเขาก็กินแล้วเขาก็ดีขึ้นเขาก็เริ่มเอากล่องมาแบบแม่ทำไมมันดีขึ้นนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าเออเออ อ่า
แล้วตอนแรกเขาก็ไม่เท่าไหร่ หลังล่าสุดเนี่ย
ตบมือ
ธรรมดาอย่างนี้เขาจะเขาจะเล่าต่อเมื่อเอ็มถาม
อืม
อืมแต่หลังๆเนี่ยเขาก็เริ่ม
อืม
เล่าเองว่าเฮ้ยมันดีขึ้นจริงๆนะเอม คือแบบเขาเดินบางทีเขาเดินคล่องจนเขาแบบลืมไปเลยว่าแบบเขาเคยเดินไม่คล่องอ่ะหมายถึงเขาลืมภาวะที่เขาเดินไม่คล่องไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม
เขาก็ happy ทีเนี้ยเพราะว่ากิจวัตรของเขาหนึ่งอย่างเขาต้องพาน้องหมาไปเดินรอบซอยตอนเช้ากับตอนเย็น <laughs> แล้วเขาแบบทำนู่นทำนี่เนาะแบบเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยค่ะคล่องอืมก็เนี้ยรู้สึกว่าแบบดีใจ กับคุณแม่ที่รู้สึกว่าแบบ
คีย์ที่จะสื่อสารคือคุณแม่เคยกินกลูโคซามีนแล้ว คุณแม่เคยกิน ยู ซี ทู แล้ว แต่คุณแม่ก็รู้สึกยังเฉยๆอยู่
ใช่ยังยังไม่ได้แบบ
อืม แต่พอกิน Doctor Sun โฟร์ in วัน ไปปรากฏว่าอาการดีขึ้นชัดเจน
มันดีใช่อ่ะประเด็นคือมันดีขึ้นชัดเจนจนแบบ
อืม อืม วันนี้ก็เลยต้องให้หมอเอมาขายของให้หน่อย
ให้มาขายของค่ะ
พูดโคตรตรงเลยเออ
แบบ
เออ
แต่จริงๆรีวิวเขาเยอะเอ็มก็เป็นแค่เสียงเล็กๆเสียงนึง
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าจริงๆของคุณแม่หมอเอไม่ได้อยู่ในเฟสแรกที่เมื่อกี้บอกถูกไหมทุกคน
อืม
ไม่ได้อยู่ในเฟสนั้นนะ เห็นไหม คุณเก็ตจำจำภาพได้ที่ผมให้ดูไหม ไม่ได้อยู่ในเฟสของการที่มันมันบวมก็เลยกินได้
ใช่ใช่ไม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 ่เขาไม่ได้อยู่ในเฟสนั้น
อ่าถูกป่ะแล้วของแม่เองยังไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นกล้ามเนื้อลีบ
ไม่อืม
เพราะว่ารักษา อ่า มันไม่ได้ปวด ซี วี ขนาดนั้น
ค่ะ
คือหลายๆครั้งที่เวลาคุณปวด แล้วคุณไม่รีบไปรักษาให้มันแบบ ให้มันจบ ให้มันเคียว ให้มันเรียบร้อยสักทีอ่ะ มันก็จะละล้าละลังเงี้ย เออ แล้วท่านยังไม่พอ ผมยังเคยบอกเลยว่า ถ้าคุณอยู่ในปวดในช่วงเฟสนั้นอ่ะ ทำยังไงฮะ กายภาพ
อืม
มันก็จะไม่ต่างจากที่ตอนนั้นหมอเอมหมอเอมบอกว่า
ไม่เหมือนเดิม
ว่ามันปวดหลังอยู่มันอ่อนแรงอยู่ใช่มันเจ็บอยู่
คือมันอ่อนล้าพวกนี้มันเออมันมันมันไม่ มันไม่สมบูรณ์อ่ะเราไปกลับไปใช้งานเหมือนเราป่วยแต่แต่เราแบบบังคับให้เราไปวิ่งอ่ะมันก็
เข้าใจผมไหม เออ
feel นั้นอ่ะมันก็ยิ่งล้าอืม
เออเออ ประมาณนั้นประมาณนั้น ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้หมอซันก็เลยไม่แนะนำ นี่นึกทัน
ค่ะ
ทัน ทัน ทันที่ผมสื่อไหม ใคร ใครเก็ตพิมพ์โอเคมาให้หน่อย ใครเก็ตพิมพ์โอเคมาให้หน่อย นะฮะ พี่เอสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่เอที่เข้ามานะครับ
พี่เอพี่เอยังไม่ สวัสดีค่ะพี่เอ ยังไม่นอน
เออ โอเคไหม คิดว่านี้เหมือนไลฟ์
มันไลฟ์
ไลฟ์สนุกสนุกเนาะวันนี้เนาะ
ไลฟ์สนุกสนุกไลฟ์แบบเจอบรรยากาศจริงแต่เขาบอกเดี๋ยวนี้ชอบ
เออเพราะว่ามีเป็น
real
ชอบเรียวๆก็เรียวจริงๆ อันนี้เรียวมาก ซุปเปอร์เรียวเลย อ่ะ เนาะ ถูกไหมแล้วคุณแม่คุณหมอเอมก็เลยกินแล้วก็เลยดีขึ้น
ๆค่ะ ดีขึ้นใช่แล้วก็ happy
ตบมือ
ค่ะ
อยากแชร์อะไรไหม
อยากแชร์อะไรไหมเรื่องเข่าเนี่ยก็
จบค่ะ
ไม่ ไม่มี
อ่า บอกแล้วฮะ เรียวฮะทุกคนฮะ ก็จบฮะทุกคนฮะ
เรื่องเข่าเนี่ยไม่มีแต่ถ้าเรื่องหลังเนี่ย
ถ้างั้นเรียวก็จบฮะ
<laughs> แชร์ได้เรื่อยๆเพราะตอนหายเราดีใจ
อ่ะ อ่ะ คีย์ วันนี้ผลเสียที่หมอซันจะสื่อสารก็คืออะไรวะ อันที่หนึ่งครับ คุณต้องรีบรักษาให้มันจบครับ อันที่สองครับ ถ้าคุณอยู่ในปวดของอาการเฟสที่มันปวดมากๆ ปวดเยอะๆ แล้วคุณมีการบวม ขอแนะนำอย่าเพิ่งไปฉีดอะไรฮะ และยิ่งถ้าคุณบวมผมแนะนำไปดูดน้ำออกจะช่วยคุณได้มากกว่า อันนี้ผมพูดจริง ตอนสมัยผมเป็นพชทอยู่ต่างจังหวัดผมทำแล้วคนไข้รู้สึกอาการเบาปวดดีขึ้น ดี ดีขึ้นกว่ากินยาถ้ามันปวดบวมแดงร้อนมากๆ นึกภาพไหม แต่บางครั้งการปวดบวมแดงร้อนเนี่ยบางทีคุณหมอทำเพื่อไป diagnosis คือหมายถึงไปวินิจฉัย เพราะบางทีอาจจะไม่ใช่เข่าเสื่อมก็ได้ ก็ต้องกลับมาเช็คว่าปวดเข่าไม่ใช่เข่าเสื่อมเสมอไปคุณอาจจะเป็นลักษณะของรูมาตอยด์ก็ได้อาจจะเป็นลักษณะของเกาต์ก็ได้หรือเป็นลักษณะของเกาต์เทียมก็ได้อันนี้ทันทันผมไหมหรือลักษณะของการติดเชื้อในเกาต์ก็ได้ติดพูดติดเชื้อในข้อก็ได้ เดี๋ยวผมจะมีสไลด์สอนอีกทีนึงเอาไม่เป็นไรวันนี้อยากพูดก็เลยมาพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับอันที่สามครับถ้าสมมติคุณอยู่ในเฟสของการปวดแบบคล้ายๆของคุณแม่คุณหมอเอมหรือปวดและรำคาญผมแนะนำครับยังไงคุณก็ต้องไปกิน Doctor Sun โฟร์ in วัน เพราะอะไรครับเพราะตัวนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดนะครับด้วยยอดซื้อก้อนนี้กว่า สองหมื่น กว่าพันออเดอร์แล้วเนี่ยคือทำให้อาการปวดรีวิวเข่าคือแน่นมากผมมาพูดเลยว่าแน่นแน่นสุดๆโคตรแน่นเลยเพราะว่ากินแล้วแบบมันดีชัดเจนมากๆหลายเคสบางทีไม่ต้องมาฝังเข็มด้วยซ้ำก็ได้มันก็ช่วยได้เพราะอะไรเพราะน้ำในเข่ามันลดลง คีย์คือน้ำในเข่ามันลดลงแต่ถ้าคุณสังเกตว่าผมไม่ได้ใส่อะไรครับ ผมไม่ได้ใส่แคลเซียม เพราะปัญหาหลักๆไม่ได้เกิดจากแคลเซียมมันลดลง อันนี้ get ผมไหม แต่แคลเซียมของหมอซันคือเกิดมาเพื่อช่วยชนคนที่เป็นปัญหาเรื่องกระดูกพรุนและป้องกันเรื่องกระดูกหักเหมือนคุณแม่ของผมเท่านั้น อันนี้เคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมไม่มีแต่ผมมีคุณสมบัติตัวอื่นที่มีคุณสมบัติเหมือนน้ำในเข่าเหมือนหมอนรองกระดูกมากที่สุด ทำให้คุณรู้สึกกินและรู้สึกดีเหมือนที่คุณแม่หมอเอมกิน อันนี้ทันผมนะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมไม่อยากให้คุณเหมือนคนไข้ที่เมื่อกี้ผมสื่อสารให้ทุกคนดูว่ามันไม่ค่อยโอเคมากๆเลยเพราะฉะนั้นอยากให้คุณระมัดระวังนะครับจะได้รู้สึกว่าเออเรื่องเข่าเนี่ยผมว่าจริงๆเป็นเป็น เข่ารักษาดีๆอ่ะมันมันมันจะหายเร็วมากเลยนะมันจะรักษาไม่ยากแต่ถ้ารักษาไม่ดีมันก็จะอาจจะเหมือนภาพแรกที่ทุกคนเห็น โอเคไหมครับทุกคน ใครมีคำถามอะไรไหมครับทุกคนวันนี้ มาอย่างนี้เลยฮะจบๆอย่างนี้เลยละจบอย่างนี้เลย
จบ
นั่นแหละเอาแบบสั้นๆเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากกันไว้ครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่ในระดับไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหมอเอ็มนะครับที่วันนี้มาช่วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับแล้วก็
<laughs> ขอบคุณอาจารย์หมอซันสนุกค่ะ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาฟังจนถึงเวลาตอนนี้นะขอบคุณมากๆจริงๆวันนี้คุณสุดยอดมากๆแล้ววันนี้ก็อะไรที่มันผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะเออคือเราก็อยากจะทำอะไรที่มันให้มันดีขึ้นแหละนะมันก็จะมีตะกุกตะกักบ้างแล้วบอกเลยว่ามันเลียวมากๆครับทุกคนแต่อย่างน้อยหวังว่าคุณคงได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยแล้วเจอกันใหม่แล้วตอนวันนี้
อืม สุดยอดจริงๆ
กลัวการผ่ามาหาหมอซันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ทีมงานทีมงาน